วันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะพี่ตีพามาเดินรอบๆบริเวณสระ นี่นะคะสระอีกจุดหนึ่งที่อยู่บริเวณบ้านค่ะ ก็เอ่ออยู่ไม่ไกลนะคะ แถบฝั่งตรงที่พี่ตีอยู่เนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทำเกษตรกันนะคะ แล้วก็เป็นความโชคดีที่บ้านพี่ตีอ่ะคุณพ่อเขาก็เป็นเกษตรกรอยู่แล้ว คุณแม่ก็เป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะคะ พี่ตีก็เลยเอ่อมีความเคยชินนะคะกับการใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ เวลากลับมาจาก อ่าที่กรุงเทพนะคะ มาที่บ้านเนี่ยจะชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบมาเดินดูพวกอ่าสมุนไพรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ชอบมาเดินดูอ่าธรรมชาติ อ่าทุ่งนาสวนอะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นความชอบเพราะว่าชีวิตตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเกิดมาก็อยู่กับอ่าทุ่งนาอยู่กับสวนอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเป็นอะไรที่ชอบนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่ตีก็มาเดินอยู่บริเวณอ่าริมสระนะคะที่หน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านของคุณน้านะคะ แล้วก็มาเจอนะคะ บังเอิญนะคะพี่ตีเพิ่งรู้ว่า ดอกที่เป็นสีม่วงนะคะ ที่เด็กๆตอนเด็กๆเนี่ยพี่ตีชอบเด็ดเอากินน้ำหวานของเขาเนี่ยเขาเป็นสมุนไพรที่อ่าคนส่วนใหญ่บางคนก็อาจจะรู้จักดีนะคะ แล้วก็พี่ตีก็เลยเพิ่งจะรู้ว่า สมุนไพรชนิดนี้เขาคือรางจืดค่ะ ซึ่งเกิดบริเวณด้านหน้าตรงจุดนี้เยอะมากนะคะ ดอกเขาเป็นสีม่วง พี่ตีไปเที่ยวสวนกาแฟเนี่ยจะเห็นนะคะ ว่าเอ๊ะเขาเอามาปลูกทำเป็นไม้ประดับเนี่ยสวยมากๆ แล้วที่บ้านเราเนี่ยมันมีเนี่ยมันคืออะไร แล้วที่เราเห็นเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นหญ้าเป็นแบบเถาที่แบบไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ เพิ่งจะรู้นะคะ จนปูนนี้แล้วพี่ตีเพิ่งจะรู้ว่าจริงๆแล้วเขาคือรางจืดนะคะ อยู่ตรงนี้ก็เยอะนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ซึ่งพี่ตีไปเที่ยวร้านกาแฟอ่าแถวนครปฐมนะคะ เขาจะทำเป็นซุ้มแบบเป็นไม้เลื้อยแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ทีแรกพี่ตีก็คิดว่าเฮ้ยเขาทำไมเอามาทำเป็นไม้ประดับได้นะคะ ซึ่งก็มีความสวยงามพี่ตีก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าเราเอามาปลูกจริงๆแล้วทำเป็นซุ้มเหมือนร้านกาแฟเนี่ยก็คงจะสวยเหมือนกันนะคะ การปลูกก็คงน่าจะง่ายอยู่นะคะ อาจจะใช้เป็นนาใช้เป็นเถาเป็นหัวนะคะ มาฝังปลูกลงในพื้นดินนะคะ เขาก็จะเลื้อยเติบโตได้เลยนะคะ แต่ตรงจงตรงจุดนี้นะคะ พี่ตีเห็นแล้วเอ่อดอกของเขาก็จะร่วงบริเวณพื้นนี่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีลูกนะคะ นี่คือลูกแก ใช่ไหมคะ อาจจะมีเมล็ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ตีจะพูดในเรื่องของสรรพคุณค่ะสรรพคุณสิบอย่างของรางจืดนะคะทานยังไงให้เป็นประโยชน์และก็ระมัดระวังเรื่องของโทษด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปเดินดูบริเวณจุดนี้แล้วก็ดูดอกที่ร่วงด้วยนะคะเขามีความสวยงามมากนะคะนี่นะคะ เยอะเลยเลื้อยย้อยลงมานะคะซึ่งมีลูกแก่ด้วยนะคะพี่ตีก็จะหาข้อมูลเพิ่มนะคะเมล็ดของเขาน่าจะช่วยขยายพันธุ์ได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีหัว หัวของเขาก็จะอยู่บริเวณโคนต้นไม้นะคะซึ่งเขาเกิดเลื้อยขึ้นต้นจามจุรีค่ะจามจุรีตรงนี้เขาก็จะต้นสูงมากๆนะคะก็เป็นความโชคดีนะคะป่าแถบนี้สวนแถบนี้ของพี่ตีเนี่ยก็มีสมุนไพรที่ เราไม่รู้จักก็เยอะนะคะซึ่งพี่ตีก็จะมาหาข้อมูลแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวพี่ตีพาเดินดูต้นรางจืดแล้วก็พูดถึงสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของรางจืดที่ พี่ตีพอจะรู้นะคะแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะณจุดนี้ค่ะรางจืดนะคะดอกของเขาก็จะร่วงโรยลงมาเยอะมากนะคะพร้อมกับ พร้อมกับบริเวณนี้เขาก็จะมีลูกเกิดขึ้นนะคะลูกของรางจืดนะคะ แล้วก็มีผึ้งนะคะเริ่มมากินน้ำหวานแล้วนะคะเหมือนตอนเด็กๆนะคะพี่ตี จะเด็ดยอดเอ้ยไม่ใช่เด็ดดอกของเขานะคะมาดูดกินน้ำหวานเหมือนกับผึ้งเนี่ยค่ะรสชาติก็จะออกหวานๆนะคะ เยอะมากเลยนะคะตรงนี้นะคะทอดยาวลงมาเลยค่ะ ห้อยขึ้นไปถึงข้างบนเลยค่ะดอกเป็นสีม่วงสวยมากเลยนะคะ ไปอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงนี้ก็มีค่ะเยอะมากเลย ชึ พี่ตีจะพูดถึงในส่วนของสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของรางจืดนะคะข้อควรระวังนะคะในการทานนะคะ รางจืดนะคะจะช่วยในเรื่องของการถอนพิษไข้ได้ด้วยค่ะ พี่ตีจะพูดถึง สิบ ประโยชน์และข้อควรระวังของรางจืดนะคะ รางจืดช่วยถอนพิษไข้ลดไข้ค่ะ พอกบาดแผลให้บาดแผลหายไวขึ้นโดยเฉพาะแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกค่ะ ลดพิษจากการบริโภคสารพิษเข้าไปค่ะ เช่นยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้า ยาเบื่อค่ะ ลดพิษจากสัตว์มีพิษ เช่นแมงดาทะเลปลาปักเป้าค่ะ บรรเทาอาการผื่นแพ้ต่างๆค่ะ ช่วยลดเลิกการใช้สารเสพติดได้นะคะ เพราะมีฤทธิ์ต่อระบบประสาทคล้ายสารเสพติดบางชนิดค่ะ ใช้ควบคู่ไปกับการรักษาผู้ป่วยที่ต้องการเลิกยาเสพติดได้ดีเลยค่ะ แก้อาการเมาค้างค่ะ โดยเฉพาะใครที่ดื่มนะคะ นักดื่มทั้งหลายนะคะ มีอาการเมานะคะ แก้พิษจากแอลกอฮอล์จากการดื่มมากเกินไปค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ในการทานรางจืดนะคะ เราไม่ควรที่ทานในปริมาณที่มากจนเกินไปนะคะ ยิ่งถ้ายิ่งทานครบถึง สามสิบ วันเนี่ย อาจเป็นอันตรายต่อตับต่อม้ามและก็หัวใจระบบเลือดเราได้ด้วยค่ะ ต้องระวังเลยนะคะ การทานสมุนไพรนะคะ ควรที่จะทานสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะ เพราะว่าเราจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทานด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตีพามารู้จักสมุนไพรที่อยู่ข้างบ้านบริเวณหน้าบ้านพี่ตีเองนะคะ แล้วก็มีทอดยาวเถาขึ้นไปบนต้นจามจุรีแล้วก็ ต้นตาลนะคะ ซึ่งขึ้นไปสูงมากเลยนะคะ ได้เห็นแม้กระทั่งดอกทั้ง ทั้งยอดทั้งใบแล้วก็ลูกแก่ด้วยนะคะ ซึ่งก็มีเยอะอยู่นะคะณตอนนี้นะคะ หวังว่านะคะสำหรับน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ คงจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ได้รู้จักนะคะสรรพคุณแล้วก็ข้อควรระวังในการทานนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรชนิดใดก็ตามนะคะพี่ตีขอแนะนำว่านะคะ ควรที่จะศึกษานะคะ แล้วก็สอบถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ก่อนนะคะ เพราะร่างกายของคนเราไม่เหมาะที่จะทานสมุนไพร หยิบมาใช้ได้เลยในทันทีนะคะ ควรจะปรึกษาก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายหรือผลข้างเคียงได้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูคงจะชอบนะคะ หากถ้าใครเข้ามาใหม่นะคะ พี่ตีก็ฝากให้กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดส่งให้ดูอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ไปนะ ตรงนี้ที่ชายหาด